ตื่นมาคุย
พี่เมย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่
เรามีกรุ๊ปนินทาสามี
กอดคุณหมอด้วยได้ไหม
สามีก็อยู่ในนั้นป่ะ
มีน้องมิกมากับภรรยา
ครับ
แล้วฝั่งนู้นคือภรรยาอีกคนนึง
ไม่ใช่
คุณหมอ
นี่น้องปริมโตเร็วเนาะ
ครับผม
คุณเป็นผู้หญิง
คนนี้พ่อค่ะ
ครับ
พี่เบ
สับสนไปหมดสับสนเช้า
เราซีเรื่องการเลี้ยงดูลูกเนี่ย
เอาเมาหน่อยเมาหน่อย
ลูกเห็นไหม8 เดือนแล้วแป๊บ
เฮ้ยแป๊บเดียว
นางโตกว่าเป่าเปา1 วัน
ยังไม่เคยเห็นหน้า
ห่างกันวันเดียว
นางเป็นพี่
ห่างกัน1 วันเป่าเป่าตัวใหญ่กว่านาง2 เท่า
อ๋อเจ๊เปาเกิดก่อน
มิกเกิดก่อนเอ้ยมิกเกิดก่อน
พี่พิมเป็นพี่1 วัน
พี่ปิมเป็นพี่1
อ๋อในวันถัดไปมีเจ๊เปาเกิดออกมา
จะเกิดตามพี่ปิมมาดมตูดพี่ปิม
แต่พัฒนาการนี่โอ้โหหายใจรดต้นคอกันเลย
อย่าคุณนายพูดแบบว่าโอ้โห
นี่สายพูดแต่นี่สายแบบ
น้องปิมพูดบ้างยัง
เป็นยังไง
พูดงำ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 นางบ่น
พัฒนาการนางเป็นยังไงพี่เบนเล่าสิ
ดีตอนนี้ คือเขาก็เป็นไปตามวัยเขาเนาะเขาก็เริ่มคลานเริ่มเล่นเริ่มจำได้
หน้าพ่อแบบอยาก
เล่นจ้าเอ๋อะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงลูกเป็นยังไงพี่มิก
ก็ดีครับก็คือเท่าที่ดูก็ พัฒนาการตามวัยเขา
ใช่
แต่อาจจะไม่เร็วเท่าของกุ๊บกิ๊บเพราะของกุ๊บกิ๊บนี่คือไปไวกว่า
ก็แม่
ไปไวกว่า
พูดไม่
ใช่ แต่ของเรา
เป่าทุกวันนี้เอามือปิดหูแล้วนะ
แต่ของเราคือยังปกติอยู่แล้วก็ happy อย่างนั้นทุกวันนี้เขาก็เริ่ม
เรายังปกติอยู่
ลูกปกตินี่เขาพาลูกไปเล่นอันนี้เราอยากพาไปบ้าง
ไปสิไปกัน
เก่ง
บุรีไปกัน
บุรี
แต่ดูนางอ้อนพ่อมากเลยนะ
ก็พ่อเห่อะนางมาก
ใครเห่อะมากกว่ากันน้องเบนซ์กับมิกซ์ใครเห่อะมากกว่ากัน
ตอบเลยพี่ไก่
พ่อมากกว่าใช่ไหม
คนนี้
ลงไอจีตลอดเวลา
ตลอด
นี่ไปกองถ่ายเชื่อเลยต้องแบบนี่ดูลูกสิลูกกับใช่ไหม
ให้น้องเบนเล่าหน่อยว่าคุณพ่อเห่อะขนาดไหน
เขาเห่อะมากคือไปทำงานขอแวะกลับมาบ้านแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ่ายรายการมีแป๊บหนึ่งเว้นเทปสองขอแวะกลับมากอดเนาะแล้วนางก็กลับไปอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนก็ขอ
แล้วระหว่างวันมี FaceTime ไหม
มี
ไม่เห็นหน้าลูก
คบกันมาจะ 13 ปีไม่เคย FaceTime ไม่เคยอะไรเลยแต่ตั้งแต่มีลูกนี่เริ่มมีแล้ว
แล้วพอ FaceTime นะคะคุณหมอพอเบน ผินมาให้ดูหน้าเบนไม่เอาไม่ดูเบนจะดูลูก
ใช่
แม่สิเบื่อหน้าแม่ ดูแต่ลูก
แล้วยังไงแล้วเรื่องโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยดูแลนางยังไง
จริงๆเราดูแลตั้งแต่ในท้องนะเพราะว่าเด็กน้อยได้รับจากเราถูกไหมคือเรากินอะไรเข้าไปเนี่ยลูกได้หมดเราก็ต้องกินอะไรที่เราอยากให้ลูกเราโตแล้วฉลาด
ใช่ให้แบบนางเจริญทั้ง EQ แล้วก็ IQ
ถูกต้องทั้งเรื่องอารมณ์และเรื่องสติปัญญาไม่งั้นเดี๋ยวติงต้องแม่เนี่ยแม่เนี่ยไม่ดี
แม่เหมือนแม่
แล้วน้องเบนดูแลยังไงอะจ๊ะที่หนูดูแล
หนูก็กินอาหารที่มีประโยชน์กับลูกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญคือลูกเนี่ยกินนมเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้สารอาหารจากเราโดยตรงเราก็พยายามทานอาหารที่มันแบบมี DHA มี MFGM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออะไรรู้ไหม DHA
คืออะไร
ดูดปูดำไง
ไม่ใช่สิ
ไม่ได้
มันอยู่ในพวก
ปลา
อยู่ในพวกปลาอย่างเช่นแบบแซลมอนปลาสวาย
ปลาไทยก็มีนะ
ปลาไทยก็มี
บางคนอาจจะมองว่าหูปลาแซลมอนแพง กินแล้วทำไมไปกินอย่างอื่นได้ไหมปลาไทยก็มีไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ คุณหมอปลาดุกปลาสวายปลาช่อน
ปลาสวายใช่ครับ
มีไขมันเยอะๆอ่ะ
ปลาแป้ง
พวกนี้คือมี DHA เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าจะต้องซื้อแพงๆอย่างปลาแซลมอนนะ
ปลาช่อนเลยปลาช่อนลุยสวนเลยไหนคุณหมอก็มาแล้ว ต้องคุยถามคุณหมอนิดนึงคุณหมอครับอยากจะดูว่าดวงช่วงนี้ผมโอเค
ไม่ใช่หมอนะ
หมอเด็ก
อ๋อขอโทษนะคุณหมอล้อเล่นอยากให้คุณหมอขำ
คุณหมอจริงไหมคะ
ครับผม
ที่นมแม่เนี่ยดีที่สุด
จริงครับจริงจริงมากๆเลยว่านมแม่ดีที่สุดครับแต่เดิมเราเห็นว่านมแม่นี่ที่เขาพูดถึงว่านมแม่มี DHA ใช่ไหมครับเป็นสารอาหารที่บำรุงสมองปัจจุบันนี้เขาพบว่ามันมีสารตัวใหม่ที่หลายคนตื่นเต้นมากเลยคือ MFGM ที่คุณมิกกับคุณเบนพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย Milk Fat Global Membrane ครับ Milk Fat Globule Membrane ซึ่งเวลาที่เขาสร้างไอ้ DHA กับ ARA มาในนมแม่เนี่ยจากต่อมน้ำนมเนี่ยมันจะมีเยื่อหุ้มอยู่ที่เป็น MFGM นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการพัฒนาสมองทั้งโครงสร้างและก็การทำงานของสมอง
ซึ่งอาหารเนี่ยก็เกี่ยวกับการพัฒนา IQ แล้วก็ EQ ของเด็กด้วยใช่ไหมคะคือโภชนาการ
แม่ทานอะไรลูกก็จะได้หมดลูกได้หมด
ใช่ครับใช่ครับทีนี้เวลาออกมาปุ๊บเนี่ยในเรื่องของ IQ กับ EQ เนี่ยเขาก็มีการศึกษาเขาพบว่าเด็กที่กินนมที่มีทั้ง DHA แล้วก็ MFGM เนี่ยจะมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาเนี่ยใกล้เคียงกับนมแม่เลยแตกต่างกันไม่มากนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของอารมณ์ก็ยังมีสมาธิที่จดจ่อมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์แล้วก็ไม่กลัวกับการเข้าสังคมนะไม่งั้นมาออกรายการของคุณไก่คุณกุ๊กกิ๊บ
ไม่พูดเลย
มันคุณอ้นอย่างเงี้ยกลัวมากเลยมีผู้คนเยอะพอเด็กทานพวกนี้ไปแล้วเนี่ยมี DHA และ MFGM เด็กก็จะเข้าสังคมได้ดีขึ้น
ก็จะเจ้ยแจ้วเลย
แสดงว่าโภชนาการของเด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยมันเราไม่ควรมองข้ามถูกไหมคะมันจะช่วยสร้างทั้ง IQ แล้วก็ EQ ให้
ตั้งแต่เกิด
คือจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญสุดคือตั้งแต่เริ่มตั้ง
ครรภ์
ครับจน3 ขวบปีแรกเนี่ยคือสำคัญที่สุดกับการพัฒนาการของลูก
ก็เนี่ยช่วงก่อนวัยเรียนกิฟทานนมที่มี DHA เยอะไม่เคยกลัวอะไรเลย
ไม่เคยกลัวอะไรจริง
ลุยไปซุยไปเต็มที่
ซุยไปซุยไปซุยไปเรื่อยๆ
ทีนี้น้องก็จะขวบหนึ่งแล้วต้องมีการวางแผนทางด้านโภชนาการหรือว่าวางแผนอะไรให้น้องไหมฮะ
ต้องจริงๆวาง
ทุกวันนี้
เรื่องนะ
อันดับแรกก็ต้องให้กินอาหารที่มี DHA แหละครับ
เน้นเลย
ที่มีประโยชน์
ที่มีประโยชน์
เรื่องโภชนาการนี่สำคัญมากคือเราอยากจะให้เขารับกับสิ่งที่มันจะเข้ามาในชีวิตได้เพราะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปพี่เทคโนโลยีก็เปลี่ยนทุกอย่างมันเข้า
น่ากลัวมากเรื่องเทคโนโลยีมันไปเร็วมากเราอยากให้เขามีสติในการคิดหัดที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเองอะไรคือไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็เราก็ไม่อยากยัดทฤษฎีให้ลูกเยอะอยากให้เขามีความสุขกับการสิ่งสำคัญคืออยากให้ลูกมีความสุขใช้สติรู้จักที่จะแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับและที่สำคัญที่สุดคืออยากให้เขาเข้ากับคนอื่นให้ได้รู้จักการที่จะให้รู้จักการที่จะรับแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ย
ไหนๆคุณหมอก็มาแล้วอยากให้คุณหมอเนี่ยฝากเรื่องเคล็ดลับการเลี้ยงลูกดูแลลูกหน่อยให้กับคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆด้วย
ครับผมก็พอพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกนี่นะครับก็อันแรกเลยอาหารการกินสำคัญมากนะครับถ้าหากว่าอาหารการกินนั้นมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับสมองอย่าง DHA กับ MFGM เนี่ยก็จะช่วยทำให้สมองพัฒนาดีทั้งในเรื่องของโครงสร้ และการทำงาน นอกจากนั้นจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูครับ การเลี้ยงดูก็เปิดโอกาสให้เด็กได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่หลากหลาย และที่สำคัญพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้
อย่ามองมาทางแม่นะลูกนะ
เราชวนไปเที่ยวงานกันดีไหมคะ
ดีค่ะได้ชวนเลย
เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้ว่าการทำงานของสมองเป็นยังไงขอโทษนะนี่ตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วเนี่ย
จะถามอยู่คืออะไร
ถ้าไปในงานนี่คือเข้าไปดูได้เลยเขาเรียกเป็น VR
ใช่ค่ะ
คือใส่เข้าไปปุ๊บแล้วดูจะสอนวิธีการทำงานของสมองทั้งหมด
เขาทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งั้นชวนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรพลาดนะคะ งาน Enfa A+ Future Brain Expo ค่ะนิทรรศการสมองผ่านเทคโนโลยีเสมือนจริง 360 องศานะคะที่น้องมิกให้ดูเมื่อกี้
นี้ล่ะ
ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมความพร้อมสู่อนาคตให้กับลูกค้นพบความลับของสมองและการทำงานของสุดยอดสารอาหาร MFGM และ DHA ค่ะรวมทั้งหลากหลายฐานกิจกรรมนะคะ Interactive ส่งเสริมความก้าวล้ำทั้งความคิดและอารมณ์ให้กับเด็กๆยุคใหม่ วันที่ 10 ถึง 12 มีนาคมนี้ก็คือวันนี้
วันนี้
10 โมงไปเลยดูตื่นมาคุยเสร็จปั๊บไปเลยนะคะ
ไม่ได้มีแค่เรานะคะ จะบอกว่ามีครอบครัวคุณติ๊กเจษฎา
พี่ติ๊กเจษไปด้วยกับน้อง
วันนี้จะมีครอบครัวเรา
แล้วน้องปีไปไหมน้องปีไปไหม
นางไม่ได้ไป
นางอ๋อนางไม่ได้
ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ที่เซ็นทรัลเวิลด์โซนอีเดน
ครับผมนะฮะมีคุณเบนซ์คุณมิกไปกันหมดเลยคุณหมอไปด้วยไหมฮะ
ไม่ได้ไปครับ
งั้นคุณหมอไปปฏิบัติธรรมกับผมเดี๋ยวผม
เดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณา
มีครอบครัวพี่ติ๊กด้วยแล้วก็ลูกพี่ติ๊กด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไปด้วย
สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Enfa Smart Club นะคะโทรนะคะ 020351365 หรือว่า www.enfababy.com จริงๆเคยเข้าเว็บนี้นะเขามีเรื่องของความรู้เกี่ยวกับลูกเยอะมากบางทีเราอยากจะรู้เรื่องลูกกินขับถ่ายยังไงสมองยังไงกระตุ้นพัฒนาการ
มีแอปง่าย
มีแอป
พี่ใช้แอปง่ายมากหนังสือเป็นกระตั้งเลิกใช้เลย
อยู่ในแอปนี้เลย
จริงๆ
Enfa A+ Genius Baby
อันนี้นะ
เราเพียงแค่กรอกข้อมูลเข้าไปทุกวันนี้เปิดปุ๊บบอกเลยว่าลูกอายุเท่าไหร่กี่เดือนกี่วันณวันนี้คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องเห็นพัฒนาการของลูกอย่างนี้แต่ถ้ายังไม่ถึงไม่ต้องกลัวเพราะเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้คือสอนหมดเลยง่ายมาก
นี่กำลังจะโหลดแล้วนะโทรศัพท์โดนแฮ็กไปตรงนู้นแล้วว่า ไม่ทันเดี๋ยวบอกอีกทีนะเดี๋ยวจะไปโหลดนะ
ขอบคุณคุณหมอ
ตอนนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับขอบคุณน้องเบนซ์น้องมิกด้วย
ตื่นมาคุย